วันนี้ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย สำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ณ ชั้นหนึ่ง อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ซึ่งตลอดทั้งวันมีคณะบุคคลจากหน่วยงานต่างๆและประชาชนนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปถวายหน้าพระรูป พร้อมลงนามถวายพระพร ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ววัน อย่างต่อเนื่อง อาทิ ภาควิชานาฏยศิลป์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สโมสรโรตารีสวนหลวง ภาค สามสามห้าศูนย์ โรตารีสากล ครอบครัวภาณุพงศ์ ชมรมผู้สูงอายุ โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา จังหวัดกาญจนบุรีราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สมาคมกีฬา สโมสรโรตารีสวนหลวง สโมสรไลออนรัชโยธิน ชมรมรถโรงเรียนสารศาสตร์เอกตรา อาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยแห่งประเทศไทย กรมแพทย์ทหารอากาศ โรงเรียนเตรียมทหาร บริษัท วี Beyond Development จำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์กรมชลประทานจำกัดสมาคมองค์กรการกุศลเชฟประเทศไทย สมาคมสตรีไทยสากล สำนักงานชลประทานที่ สิบเอ็ด กรมชลประทาน สภาองค์กรส่งเสริมสร้างสรรค์สานสัมพันธ์ฝ่ายพลเรือนกระทรวงวัฒนธรรม กลุ่มโรงแรมและบริษัทในเครือสุโกศล คณะชมรมครูเก่าเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ สมาคมแม่บ้านสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี สถานีตำรวจภูธรกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี มวลชนจิตอาสาจราจรและภัยพิบัติอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดฉะเชิงเทรา โครงการกำลังใจ โรงเรียนสารคามพิทยาคม สมาคมนักโรคพืชแห่งประเทศไทย โรงเรียนอาสาวิทยาจังหวัดสมุทรปราการ เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหาร คณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนพญาไท องค์การบริหารส่วนตำบลโคกเคียน จังหวัดนราธิวาส วิทยาลัยพัฒนาชุมชนเมือง มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช สมาคมธุรกิจสายการบินคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทางนี้สำนักพระราชวังจะเปิดให้ประชาชนลงนามถวายพระพรณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยได้จนถึงวันพรุ่งนี้ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ไปรับบริการภายในโรงพยาบาล แต่ยังคงสามารถเข้าไปลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ได้ทุกวันที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์